มาเจอกันตอนบ่ายๆนะคะ วันนี้สไป Kingdom ยังอยู่ที่เดิม บ้านหลังเดิม <laughs> ในครัวเดิม จะมาทำเมนูใหม่ให้ดูค่ะวันนี้เป็นเมนูง่ายๆ เด็กก็ทำได้ คนที่ทำอาหารไม่เป็นก็ทำได้ ทั้งสามีภรรยาก็ทำได้ทำให้กันง่ายๆ เมนูง่ายๆ ไม่มีอะไรมากมาย มีแค่หนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างสี่อย่าง มีแค่สี่อย่างเองนะคะ ส่วนส่วนประกอบสี่อย่างทำได้ง่ายมาก แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ง่ายจริงๆ ไม่โกหกนะ <laughs> เป็นมีไข่ มีขนมปัง แล้วก็มีชีส แล้วก็มีเนย นี่เราก็จะมาดูกันว่าง่ายอย่างที่บอกจริงหรือเปล่า จะเป็นมื้อกลางวันของสามีค่ะ เราก็จะมาทำให้เขา อ่า นี่เลยค่ะ มีส่วนประกอบของมื้อกลางวันของสามีก็จะมีไข่ มีขนมปัง แล้วก็มีชีส ชีสที่แบบชีสเบอร์เกอร์นะคะ ถ้าใครไม่มีชีสแบบนี้ จะใช้ชีสที่เราขูดเองแบบนี้ก็ได้ค่ะ ขูดใส่กระปุกไว้ ก็มีเนยค่ะ มีเนย เพราะเราต้องใช้เนยใส่ก่อนที่เราจะใส่ไข่ลงไปก็ใช้นิดเดียว ค่ะนี่ค่ะก็คือส่วนประกอบของ lunch ของมื้อกลางวันสามีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันว่ายากง่ายแค่ไหนที่บอกว่าง่ายก็คือเด็กก็ทำได้ สามีภรรยาคู่ไหนที่อยากทำให้กันก็ทำง่ายๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่เราก็จะมาตอกไข่ใส่ชามก่อนนะคะ เพราะเราต้องตีไข่ก่อนค่ะ เราจะมาตอกไข่ใส่ชามก่อนค่ะ ใช้สองฟองเองนะคะ ไข่ไม่ต้องเยอะ คล้ายๆกับเราทอดไข่เจียวนั่นแหละค่ะ ใช้ไข่สองฟอง แล้วเราก็จะมาตีไข่แบบนี้ค่ะ ใส่ส่วนผสมไปก็ได้นะคะ ใส่พวกพริกไทย ผงปรุงรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผงปรุงรสนี่คือไม่ใช่ชูรสของเรานะคะ เป็นผงปรุงรสของเขาแบบนี้ค่ะ ทำให้มีรสชาติ ใส่ผงปรุงรสไปเลยนิดนึง แล้วเราก็ใส่พริกไทยลงไปนะคะ ใส่พริกไทยไปแบบนี้ เวลาเราทำเขาออกมาแล้วเขาจะได้มีรสชาติค่ะ ใส่หอมผักชีอะไรแล้วแต่คนชอบนะคะ แต่อันนี้จะใส่ผักชีฝรั่งค่ะ ใช้ประจำค่ะ ใช้ใส่ในไข่คนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยได้ค่ะ แบบนี้นะคะ ตีแบบนี้ อันนี้ฉันอาจจะใช้เอ่อ เราจะใช้อาจจะใช้ไข่อีกหนึ่งฟองเป็นสามฟองนะคะ เพราะว่า กระทะใบใหญ่มากเลย กลัวว่าสองฟองจะไม่พอ เดี๋ยวเราจะไปใช้กันอีกหนึ่งฟองนะคะ อันนี้เราก็จะมาเปิดเตากันค่ะ เปิดเตาเปิดกระทะกันแล้วเนาะ เราก็ จะใส่เนยลงไปค่ะ ใส่เนยลงไปในกระทะ ไข่จะได้ไม่ติดกระทะเนาะ ใช้เนยแทนน้ำมันค่ะ ตื่นเต้นแน่เลยอ่ะ เป็นเมนูใหม่สามียังไม่เคยทานเลยค่ะ เดี๋ยวมนุษย์เมียจะจัดให้ แบบนี้เลย ก็เร่งเตานิดนึงมันจะได้ร้อนไวๆ ก็ให้เนยเขาละลายแบบนี้ค่ะ เมนูใหม่สามีก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร เราบอกเฉยๆว่าเป็นไข่ กับขนมปัง อ่า พอเนยละลายแบบนี้แล้ว พอเนยร้อนสักแป๊บหนึ่งเราก็จะมาใส่ไข่ลงไปนะคะ รอเขาร้อนแป๊บหนึ่งค่ะ ทีนี้พอเนยละลายดีๆแล้วนะคะ เราก็ ให้ทั่วเราก็กลัวกระทะจะไหม้ตรงกลางเนาะ เพราะว่าเตาอยู่ตรงกลางส่วนกลาง พอเนยละลายหมดเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไข่แบบนี้เลยนะคะ ใส่ไข่ ไข่ที่เราผสมเครื่องไว้แล้ว แต่อันเนี้ย เมนูวันนี้เราจะเพิ่มไปอยู่สองสามอย่าง เราก็จะใส่ ไข่กับขนมปังลงไปอย่างนี้ค่ะ ให้เขาดูด เอ่อ ให้ขนมปังเขาดูดกับไข่เนาะ เราก็จะใส่แบบนี้นะคะ ก่อนที่ไข่เขาจะเซตตัวเราก็ใส่แบบนี้ แบบนี้นะคะ แต่อันเนี้ยเมนูของดิฉันจะเป็น มะเขือเทศลงไปนิดนึงค่ะ ใครไม่กินมะเขือเทศก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยอยากให้สามีเขาได้ กินพืชผักบ้าง เราก็จะใส่แบบนี้ลงไป เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะกลับข้างเขาค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับข้างเขา เสียดายไข่ <laughs> เสียดายไข่ค่ะ แบบนี้นะคะ น่าทานไหมคะ ง่ายๆเนาะ ไม่ยุ่งยาก พอไข่ด้านล่างเขาเริ่มสุกแล้ว เราก็จะมากลับหน้าเขากันค่ะ มากลับหน้ากลับด้าน กลับด้านนี้ลงนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ กลับลงแบบนี้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องสุกเท่าไหร่ค่ะ สวยงามหอมมากเลย ไปทำกันได้นะคะ เมนูง่ายๆ ให้ดูใกล้ๆค่ะ เมนูง่ายๆ เดี๋ยวชีสเราก็จะมาใส่ที่หลังตอนที่เราตักเขาขึ้นแล้วเนาะ ตอนที่ขนมปังเขาเริ่มสุกอะค่ะ เราก็จะมาใส่ชีส แล้วก็รับประทานได้ ดูสวยงามเหมือนแพนเค้กเลยอะแต่ก็ไม่อยากให้ขนมปังเขาสุกมากนะคะ อยากให้ขนมปังเขายังนิ่มๆอยู่ เป็นมื้อกลางวันที่สามีก็ยังไม่เคยทานค่ะ อ่า นี่ก็เริ่มได้แล้วนะคะ เริ่มได้เราก็จะกลับเขาลงอีกแป๊บหนึ่งอย่างนี้เลยค่ะ อ่า ด้านหน้าก็สวยงามมากมาย อย่างนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็เราก็จะมาตลบไข่ด้านข้างกันนะคะ ไข่ด้านข้างแบบนี้ค่ะ เราก็จะมาตลบเขาแบบนี้ค่ะ ตลบเขาขึ้น เบาเตาก่อนก็ได้นะคะ ตลบเขาขึ้นมาตามรูปขนมปังค่ะ ตลบเขาขึ้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ชีสกันค่ะ ใครไม่มีชีสแผ่นก็ใส่ชีสแบบนี้ไปได้เลยนะคะ อันนี้มีชีสแผ่นหนึ่งแล้วก็เราก็จะใส่ชีสที่เราขูดไว้ด้วย เพราะว่าชีสสองอย่างนี้ คนละคนละแบบกันค่ะ เป็นชีสคนละแบบ ก็จะใส่แบบนี้ แล้วก็นี่เลยค่ะ ชีสแผ่นลงไป แล้วเราก็จะมากลับข้างหนึ่งแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ กลับข้างหนึ่งพับมาแบบนี้เลยค่ะ แบบว่าสวยงามมาก อ่า นี่เราก็ได้เมนูนี้แล้ว เป็นเมนูใหม่ มื้อกลางวันง่ายๆค่ะ คนทำอาหารอย่างอื่นไม่เป็นก็ทำได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ใครจะใส่ซอส tomato ตรงกลางก็ได้ค่ะ ไม่ว่ากันค่ะ นี่ค่ะเมนูหลังจากที่เราตัดใส่จานแล้วเรียบร้อย ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เป็นยังไงคะ ให้ดูรอบๆ ไข่ที่เราพับ นี่ค่ะชีสก็ยังอยู่ตรงกลางนะคะ สวยงามแบบนี้นะคะ เมนูง่ายๆค่ะ ไข่กับขนมปังค่ะ คล้ายๆ sandwich ค่ะ แต่เราใส่ซอสมะเขือเทศแทนนะคะ This is the place I cooked earlier. It's nearly almost gone for my husband. ใกล้หมดจานแล้วค่ะ สามีเขาบอกว่าอร่อย เขาชอบมาก